สวัสดีครับพบกับฮานอยมัดรวมนะครับพิเศษปกติ VIP งวดวันที่ 25 มีนาคม 2566 เมื่อวานก็เด้งนะครับ เข้าพิเศษแล้วก็ปกติครับมาดูแนวทาง ฮานอยรวมวันนี้นะครับ วิ่งรูดให้ไปที่ รูด3วิ่งรูด3 0นะครับ ตัวเจาะก็จะมี 30 3 2 3 6แล้วก็3 8นะครับ เด่น0ก็จะมี 0 1 0 2 0 5 0 8ชุด3ตัว 8 0 5 4 0 5 6 3 2ใครที่ติดตามแนวทางหวยลาวอาจารย์เสือนะครับ หวยลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ก็ เข้านะครับเข้า 0550 บนนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ ติดตามด้วยนะครับ คนที่โชคดีนะครับช่วยคอมเมนต์มาให้กำลังใจอาจารย์เสือหน่อยนะครับหรือจะเข้ามาพูดคุย กันก็ได้นะครับ ชุดเน้น 05 08 30 32ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกแนวทางของ ช่องหวยลาวอาจารย์เสือด้วยครับสวัสดีครับ